เราต้องการสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเห็นมันถูกต้อง ปรมัตถธรรม ความจริงอันสูงสุดคือสัมมาทิฏฐิ ที่ถ้ามีแล้วจะทำให้โลกนี้สว่างไสว มีความรู้สึกเข้าใจ หน้าที่ต่างๆที่จะพึงปฏิบัติต่อกัน ผู้มีกำลังน้อยผู้มีกำลังมาก หรือผู้มี อำนาจวาสนาผู้ไม่มีอำนาจวาสนา มันจะอยู่กันอย่างไร ต้องมีความรู้ความเข้าใจ อันถูกต้อง ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยอำนาจ จะรู้สึกหน้าที่ของตน ในการพิทักษ์รักษาสันติสุข ไม่ต้องรอ ให้ผู้มีความทุกข์ หรือผู้อ่อนแอต้องขอร้อง อ้อนวอน หรือต้องอ้างอิงนั่นนี่มาขอร้องอ้อนวอน ผู้สูงสุด ผู้มีอำนาจสูงสุด เราเรียกกันว่า พระเจ้า หรือจะเรียกว่าอะไรก็ตาม มีหน้าที่คุ้มครองป้องกัน อยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องมีการอ้อนวอน ก็ทำการคุ้มครองป้องกัน จึงจะเรียกว่าผู้สูงสุดผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ผู้รับจ้าง เรียกร้องการอ้อนวอน แล้วจึงจะต้องคุ้มครอง ป้องกัน เดี๋ยวนี้เราก็ไปปรับปรุง รูป งานหรือกิจการ ให้มีลักษณะเหมือนกับว่าผู้สูงสุด เรียกร้อง อย่างน้อยก็การอ้อนวอน บวงสรวงบูชา จึงจะคุ้มครองป้องกัน ถ้าเป็นอย่างนี้น่ากลัวว่าสิ่งสูงสุดหรือศักดิ์สิทธิ์นั้น จะไม่เป็นสิ่งที่แท้จริงหรือถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเสียแล้ว มันจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เก้ก็ได้ เป็นเหตุให้ทำไปในลักษณะรูปแบบของไสยศาสตร์ แทนที่จะเป็นพุทธศาสตร์